กับสวัสดีครับกับสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกทุกท่านนะครับ อ่ะครับมาพบมาเจอกันนะครับกับแอดวิไล คือเก่าเหมือนเดิมนะครับโค้งสุดท้ายท้ายสุด นะครับอ่ะมาสาจักหน่อยนะครับ แนวทางของเซียนโนนสาวเอนะครับมาในคลิปสรุป อ่ะคลิปต่องวดเพิ่นได้ปล่อยมาแล้วนะครับ เอฟ ซี ปล่อยมาแล้วครับมื้อนี้ ทางแอดวิไลนะครับจะมาสรุปให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน นะครับ เอาครับงวดที่ผ่านมานะครับ อ่าเซียนโนนสาวเอนะครับชุดจับคู่หลุดไป นะครับน่าเสียดาย แนวทางเพิ่นเป็นบนล่างนะครับ สี่ หกครับล่าง มีแต่แต่สี่ ห้านะครับ เอฟ ซี แต่ว่าเลขวิ่ง นะครับมาให้เห็น เพราะว่าชุดบนแตกศูนย์ สี่ หนึ่ง เลขวิ่งมาหนึ่งนะครับสุดจับคู่น่าเสียดาย ถ้าเป็นสี่ หกแตกแน่นอนนะครับ เอฟ ซี เพราะว่าชุดล่างแตกสี่ หกอันนี้เป็นสี่ ห้า ครับ บ่ว่ากันนะครับเอามาให้เบิ่งเปรียบเทียบกันนะครับนี่คือ เซียนโนนสาวเอนะครับเลขวิ่งมาให้เห็นอยู่นะครับ อ่าธรรมดาครับถึงแม้ว่าชุดจับคู่ของเพิ่นจะหลุด แต่ว่าเลขวิ่งก็ยังมาให้เห็นงวดนี้นะครับสิบหกสิงหาคม เฮาจะมาเบิ่งตัวเน้นกันนะครับในคลิปนี้ อ่าคุณพ่อคุณแม่ที่เขามาเบิ่งมาชมครับติ่งกำลังแรงใจให้เซียนโนนสาวเอนำนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามนำ อาตอนนี้นะครับแอดวิไลก็สรุปไปหลายสำนักแล้วนะครับเกือบจะเบิดแล้ว นะครับก็ยังรอตัวเลขแนวทางขับของ คุณพ่อเซียนศรีเทพเลขธูปนางล่ำนะครับ อ่าเดี๋ยวคุณพ่อจะส่งมาให้ในเสาร์วันหวยออกนี้เองนะครับ อ่าคุณพ่อส่งมาตอนไหนทางแอดวิไลก็จะลงให้ตอนนั้นเลยนะครับ สำหรับแนวทางตัวเลข เลข ธูปนางลำนะครับของคุณพ่อเซียนศรีเทพ อันนี้เป็นคลิปต่องวดนะครับปล่อยมาแล้วครับโนนสาวเอ เมื่อกี้นี่ เป็นงวดที่ผ่านมาครับหนึ่งสิงหาคม เอามาให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เบิ่งกัน อ่าในคลิปสรุปนะครับแอดวิไล จะบ่เขียนสคริปต์ใหม่นะครับจะเอาสคริปต์ตัวเดิม ก็คือ ปล่อยต่องวดนะครับ เพราะว่าตัววงกลม เซียนโนนสาวเอนะครับเพิ่นได้ ส่งมาให้แอดวิไลแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยว อ่าแอดวิไลจะทวนตัวเลขนะครับให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้ฟังกัน นะครับอีกจากรอบก่อนนะครับสำหรับ อ่าเซียนโนนสาวเอนะครับ อ่าแนวทางเป็นบนล่างนะครับเบิ่งให้ดีสิบหกสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เอาวิ่งนะครับห้ากับแปด ห้ากับแปด จับคู่ครับมีเก้าชุดนะครับงวดนี้มีเก้าชุดงวดก่อนนั่นมี แปดชุดงวดนี้มีเก้าชุดนะครับ อ่าครับ คู่แรกครับห้าแปด สี่แปด หกแปด หกศูนย์ หกสอง หกห้า สองห้า หนึ่งห้า สองแปด มีเก้าชุด อ่า คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี นะครับ แอดวิไลจะวงกลมตัวเน้นย้ำแล้ว นะครับเซียนโนนสาวเอนะครับ อาเลขวิ่งวิ่งห้ากับแปดนะครับ อ่าเซียนโนนสาวเอครับวงกลมไปที่ห้า อ่าแปดคือจะเป็นตัวรองนะครับ แล้วแนวทางเก้าชุดนี้นะครับ ที่ชุดเต็มมือนี่ เซียนโนนสาวเอเอวงกลมมาให้นะครับ หกคู่นี่ อ่ะขออภัยครับสี่คู่ เหลือสี่คู่จากเก้าเหลือสี่ ครับแนวทางเป็นบนล่าง อ่ะแอดวิไลจะพาเบิ่งคู่แรกครับคุณพ่อคุณแม่จับตาเลยคู่แรกคือ หกศูนย์ครับ อ่ะหกศูนย์คู่แรกนะครับ อ่ะคุณพ่อคุณแม่แคปหน้าจอกันเลย คู่ที่สองครับ คือ หก แปด นี่คือคู่ที่สองนะครับ คุณพ่อคุณแม่เบิ่งให้ดี ต่อไปคู่ที่สามครับ หกห้า ใกล้ๆกันนี้ครับหกห้าหกแปดใกล้ๆกันเลย ต่อไปคู่สุดท้ายครับ เอฟ ซี อ่าก็คือ สองห้า เอา จากเก้าคู่เหลือสี่ครับวงกลมให้เน้นๆเลย เป็นบนล่างนะครับ อ่ะเป็นบนล่างเบิ่งสคริปต์ให้ดี นะครับก็คือเอา หกศูนย์ครับ หกแปด หกห้า สองห้า เน้นให้สี่คู่ อ่ะคุณพ่อคุณแม่มักชอบกันบ่นะครับสี่คู่นี้นะครับเซียนโนนสายเอเพิ่นเน้นให้ย้ำให้นะครับ อ่าที่เหลือนะครับที่เหลือห้าแปด สี่แปด หกสอง หนึ่งห้าสองแปด เพิ่นบ่ได้ตัดถิ่มเด้อครับ เอฟ ซี เพิ่นบ่ได้ตัดถิ่มนะครับ เหตุผลก็คือว่า ที่เพิ่นปล่อยชุดเต็มมากนี่แหละครับคือเหตุผล นะครับ เพราะว่า เอฟ ซี จะได้มีตัวเลือกนะครับ บางท่านเก่งในการตัดเลขตัดแม่น เฮาตัดเอาก็ได้ นะครับ นี่คือสมหน้าที่เพิ่นเน้นย้ำมาให้สี่คู่ สมมุติว่าคุณพ่อคุณแม่นะครับ อ่ามัก ห้าแปด มักสี่แปดมักหนึ่งห้ามักสองแปดมักหกสอง มันก็เลยสวนกระแสกันกับเจ้าของแนวทางตัวเลขเพิ่น นี่ครับคือเหตุผลเพิ่นปล่อยชุดเต็มมาก่อน เพื่อให้ เอฟ ซี มีตัวเลือกนะครับ อ่า หรือว่า เอฟ ซี ท่านใด รอชุดคัดชุดเน้นเพิ่นก็บ่เป็นหยังอันนี้คือแอดวิไลอธิบาย ครับให้ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ได้เข้าใจกันนะครับ สำหรับผู้ตัดบ่เป็นคือ เฮาตัดบ่เป็นเฮาบ่เก่งตัวเลขแนวทางในสูตรคำนวณเฮาก็รอเอาชุดเน้นเพิ่นอย่างเดียวครับ หกแปด หกห้า หกศูนย์กับสองห้าเน้นมาแบบสดๆร้อนๆกันเลยนะครับเซียนโนนสาวเอ โอ้ยแต่ซื้อเพิ่นก็เป็นตาอ่อนซ่อนนะครับ เอฟ ซี <laughs> คำว่าเอภาษาอีสานนี่แปลว่า คนมักแต่ง อ่ามักแต่งตัว อ่าชอบแต่งตัว คำว่าเอนะครับ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่นะครับคำว่า เซียนโนนสาวเอ อ่าครับภาษาอีสานวันบ้านโนนสาวเอ บ้านนั่นก็สิมีตั้งแต่คนงามๆสวยๆ นะครับ เอฟ ซี เออ คำว่าโนนสาวเอนี่แปลว่า เพิ่นมักแต่งมักแต่งตัวชอบแต่งตัวเอาง่ายๆ อธิบายให้ เอฟ ซี เพราะว่า เอฟ ซี เฮามันมีหลายภาค นะครับอีสานภาคกลางภาคใต้ภาคเหนือ ต่างประเทศก็มีนะครับ เอฟ ซี ก็เลยอธิบายเรื่องคำว่าชื่อเซียนเพิ่นนะครับเซียนโนนสาวเอ คือสิมีแต่คนงามๆนะครับบ้านเพิ่นคิดว่าว่าแอดวิไลคิด เอาครับคุณพ่อคุณแม่นะครับพุทเน้นย้ำกะเห็นกันไปแล้วครับ แอดวิไลจะจากลา เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่กันไปให้ซกๆมันๆกัน กับเซียนโนนสาวเอ ให้ได้เฮกันนะครับ ทั่วช่องกันเลยเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ